ข้ามีนามว่า Kiana ข้ามายังโลกแห่งนี้ได้ ก็เพราะพันธสัญญาของใครสักคน ข้าได้ตัดสินใจรับข้อเสนอและมายังในโลกแห่งนี้ พวกเจ้าอยากจะรู้กันหรือเปล่า ว่าข้อเสนอที่ข้าได้รับ คืออะไร ข้อเสนอนั้นก็คือ ข้าจะส่งเจ้าไปในโลกที่ไร้ซึ่งพระเจ้า โลกที่จะทำให้เจ้าได้รับซึ่งอิสระ เพียงแค่ประโยคสั้นๆ มันก็ทำให้ข้าได้มายังโลกแห่งนี้แล้ว โลกที่ไร้ซึ่งพระเจ้า